อันนี้อะไรที่
ท่านผู้ชมครับ
ผมว่าผมรู้นะเมื่อกันแล้วผมอยากบอกเลย
เราอยู่กับขอของนินน้ำคอท่อชอหรือว่านินซี่ป้อม
ไอ้นี่พ่อบอกเต็มเปรี้ยวที่ที่กาวของ
ครับ นินน้ำคอท่อชอเรือซี่ป้อม
คือราลุงคุณลุง
ขายโค
ที่ทิพโล
เจบิวปาดังเบซาทงกล้านะครับ
มาพี่กันไอ้
ครับเราอยู่กับ
แต่หน้าที่ผม
นินงามคอท่อชอหรือนินซี่พร้อมนะครับขู่ชนคือดึกดุกดางซิ่งคีรียอดมีใจเรื่อย
อามแล้วนะ
เลยมานี่ยังยืนยิ้มอยู่มานี่
สมหวัง ชนกันที่สามล้านสองแสนบาทนะครับรายการสาวาตอนนี้กำลังจะเพิ่มอีก
เห็นมาแล้ว เอออามแล้ว
กับกำลังจะเพิ่มเพิ่มอีกนะครับ
ได้เลย อาม
ครับเพิ่มอีกหนึ่งล้านเนี่ยนะ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
เป็นสี่ล้านสองแสนบาทแล้วกันนะ
อาติ๊กติ๊ก
เป็นสี่ล้านสองแสนบาทเลยนะครับคู่นี้กับชนกันสี่ล้านสองแสนบาทนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือเข้าที่จะจ่าย ชนจริงในวันชนนะครับ ครับท่านผู้ชมกับสนามตุงโพสเตเดียมนะครับสนามตุงโพสเตเดียม ก็ชนวันที่สิบหกสิบเจ็ด สิบแปดนะครับสำหรับ นินามคอสช เรือซี่พร้อมกับสมหวังในชนในวันที่สิบเจ็ดพฤษภานะครับ
ไม่จะตัวดินนี่ได้
ครับก็เชิญนาเกียรติพูดคุยกับนายว่าดำดักนิดสั้นๆครับหายหายครับเราได้รับเชิญจากนาเกียรติวันนี้ก็พูดมาครับ
ครับ ครับตัวนี้ก็ เน้นห้ามคอสชที่พ้องครับ คือว่ามันร่างกายก็อย่าว่าส่งเสื้อนี่ครับ มันขึ้นหายลงหายก็มันอยู่ว่าสไตล์การจนบอกไม่ถูกแต่ละครั้งแต่ละวัน ไม่เคยเหมือนกันแต่คนหนึ่งเหมือน มาแบบไหนมันก็ไปแบบนั้นครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ก็พี่ดำก็ขู่ใจกันอยู่มานาน นี่ก็ความมั่นใจไม่ต้องแรงทำเขาแต่งเขาจากอีกสุขเทพมือหนึ่งของถุงส่งความลมเต็มร้อยพี่ดำ
เรียบร้อยครับ
แต่ซึ่งก็ที่ผ่านมา เห็นว่ายียกขบวนยกตับกันมาเล่นกันอย่างอู้เลยอาจารย์
ครับ
คือนี่ก็อยู่กับพี่ดำตั้งแต่เล็กๆมาเลยไหมพี่ดำ
วัวตัวนี้
ครับผม
วัวตัวนี้อยู่มาเล็กไม่ตรงไม่ว่างก็ซื้อมา
อืมครับ
การคุณผู้โม่พวกเอง
อ่าซื้อมาเล็กมันยังเป็นหลงวัวอยู่เลย
ครับ
ครับยังมีคน
วันนี้ว่าที
วัวตีทิพย์กับ
ว่าตีสิบครับท่านผู้ชมครับ
คือถ้าคนกำว่าเบไม่เป็นเลยอาจารย์
กับกาว่าตีผ่านมาก็ชนะมาตลอด
คือมันก็ได้โจจ้างหน่อนู่สละตาลอด
ครับ
ครับซึ่งผมก็อ่านไม่ออกกันว่ามันอ่านว่าหรือ
ครับ
เดี๋ยวว่าคือว่าถ้าคนกำว่าเบไม่เป็นที่
ครับสาวาตอนนี้มีการเพิ่มความมั่นใจอีกหนึ่งล้านบาทใช่ไหมก็รวมต้องไว้กับ
ครับผม
กาทะลุบาใจคำว่าสี่ล้านสองแสนบาทถูกต้องนะ
ครับผม
ครับท่านผู้ชมครับคู่นี้นะเก็ต
ครับ
สี่ล้านสองแสนบาท
ที่ลานซ่องจะพบกับดาวลุงพุงแรงตัวนู้นก็ไม่เคยแพ้เหมือนกัน
ครับ
โคดุกดังซิ่งกีดียอดมีชัยด้วยสมบัง คลองไหนชมขายโควิเชียนชัยเจ้าอี้ชุมพรของวิเชียนตัวนู้นเกว่าหันซึกมาชนกับตัวนี้เขาก็ดาวลุงพุงแรง
ครับ
เป็นวัวดีเหมือนกันกับชายปลายเข้าทิมหน้ากันซึ่งตัวนี้ใส่เข้านี้กับลักษณะแบบนี้วันชนรอใส่ขาวจากจางอีกลูกกระเทียมนะครับรอติดตามกับ เอฟ ซี กรชเชียร์กรช เอฟ ซี สมหวังมาลุ้นมาเชียร์กันสมหวังนะครับเพนาเกมกีฬา
ครับ
นะครับแต่ว่าไอ้นี่ก็เกิดขึ้นได้ตลอดสมัครหัวชนนะครับคอยติดตามครับ
ครับ เราไปเยี่ยมคอโคก้องสมบังเป็นลำดับถัดไปครับ
ตาม เก็บ เก็บตามไปดำแล้วว่ามันอย่างนั้นนะตั้งใจกันนะตีชนกันนึง
อ่า แล้วก็พี่ดำไว้นี้กับตุกๆไว้ที่บ้านมาพันหรือ
ว่าว่าผมไฟนี้ผมมั่นใจทุกว่าทุกครั้งเลยเพราะว่าว่า
เต็ม
ลั่งวันนี้ไม่ว่าสามเดือนหนูอยู่ในได้ตาผมตั้งสามเดือนเพราะว่าที่ผูแล้วก็ผูก็ต้น
สาม สามเดือนพร้อมตลอด
พร้อมตลอดอยู่ในได้ตากับผมซึ่งก็
มือเพียบ
หลังจากนี้เจ็ดแปดวันผมไม่ไปไหนถ้าว่าปีเจียนติดต่อมาก็พร้อมทุกเวลา
อ๋อคือว่าแกไม่ไปไหนนี่คือว่ารอรับ
ครับผม
อ่ารอรับ
อ่าถ้าปีอ่า
ถ้าปลานูต้องการอีเล่นปลานูสนใจมีที่มันมาเพิ่ม
ครับ
ปลานี้ยินดีนะครับ
ยินดีครับ
อ่าแต่ว่าให้ไปถ้าเขาไม่ทานะครับ
ไม่ตามไม่ตาม
เราข้อบัวว่าตั้งควายตั้งนักแล้วก็มาเล่นหนอกผมเนี่ย
ถ้าปีเจียนเนี่ยถ้าปีเจียนควันดีไหมมา
ครับผมเกียรติจะเมา ผมเกียรติจะเมาอาจารย์ประเดิมจะเหลือใช่พี่เมลของบอลน้องแม็กนะครับปารินเป็นสื่อกลางที่ว่าต้องการว่าความคิดเห็นไม่ตรงกัน นะครับความมันจึงเกิดขึ้นนะครับ อ่าคอยมาเชียร์นะครับคอยมาเชียร์มาชมกันอาจารย์จริงก็เราจะใกล้อาจารย์
ครับคู่นี้กับมีรางวัลใหญ่เลยครับรางวัลใหญ่ขอบคุณผู้มอบรางวัลมาให้นะครับ กับกามีทองคำนักสามบาทถ้วยรางวัลเกียรติยศเสื้อสามารถจากท่านกำนันจำนงนาวาแก้วครับก็ต้องขอขอบคุณท่านกำนันจำนงนาวาแก้วไว้นาทีนี้ด้วยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ คู่สามล้าน สองแสนบาทนะครับ ทราบว่าตอนนี้เป็นสี่ล้านสองแสนบาทแล้ว ระวังในนามคอทอชอหรือซี่พร้อมกับดุกดางซิ่งคีรี ยอดมีชัยหรือว่าดุกดางสมหวัง จากชุมพรนะครับ กับตอนนี้เรามาที่ขอข้องดุกดางซิ่งคีรียอดมีชัยหรือว่าดุกดางสมหวัง ก้องนายโชมไก่โควีเชียนใจชวีชุมพรนะครับ หลังจากที่เราไปเยี่ยมนินามคอทอชอ มาแล้วครับ ครับเราอยู่กับดุกดางสมหวังนะครับ หรือว่าดุกดางซิ่งคีรียอดมีชัย จากชุมพรนะครับขอเชิญนาเกียรติครับ
ครับตัวนี้ก็ดุกดังซิ่งกีดียอดมีชัยสมหวังนะครับ ข้อไหนชมขายคู่วิเชียนชัยชวีชุมพรนะครับตัวนี้ก็ก็วิเชียนนะไงว่า ชนสไตล์การชนก็ ทีมหัว ชนล็อกชนท่อไส้บางกลบเครื่อง ความสมบูรณ์นะครับมาอยู่กับทีมงานของน้องๆเขาตาล่าชุดนี้เลี้ยงดีเลี้ยงเหนียว อย่างความสมบูรณ์ ตัวนี้ร่างกายบึกบึนชับได้น้ำหนัก ซึ่งควายนี้ควายที่เราได้เลยเนาะ
หกครับ
ควายที่หก
ครับ
อ่าควายชนกับใกล้เคียงกันตัวนู้นหมากว่าก็
ต้องทำไว้นะ
สองลำควายแต่ว่าตั้งตัวตั้งสะกดกับหมอเพไม่เป็นพี่
ครับ ครับ
นะครับตัวนู้นก็ทิมตัวนี้ก็ทิม ครับแต่ว่าตัวนี้น้ำหนักดีว่าเนี่ยอาจารย์เลยร่างกายสรีระบึกบึน
ครับ
จับจึก ซึ่งก็ขู่เนียน บอกไม่ถูกว่า จะออกปลาไหนนะเดิม
ครับ
ให้มาดูให้มาลุ้นมาเชียร์กันในวันที่สิบเจ็ด
ตอนนี้เพิ่มความมั่นใจเป็นสี่ล้านสองแสนบาทแล้วนะ
คู่อีก สี่ล้านสองแสน
ครับ
อาจจะถึงห้าล้าน
ครับ
ครับ นี่ถึงอยากให้ อาน้องบ้าวหวานเลี้ยงได้ประกบปลาอุ้มอยู่อย่างดีได้ชื่อนิพที่ได้สักนิดของไอ้สมหวังนี่
ครับ
ครับวันที่สิบเจ็ดผมกวานเลี้ยงนี่ต้มวุ้นเต็มร้อยครับวัวพร้อมชนครับ
ครับ
ผมชนะ
ครับ
ครับนี่คือ
ความมั่นใจก็ไม่ความมาเต็มร้อย
เต็มร้อย
แต่ว่านี่เราชนนี่เราได้ปักได้พวกได้รู้จักกัน
ครับ
แค่นากินกันความสัมพันธ์อย่างเมื่อเดิมกับมิตรภาพบัวชนนี้คือสุดๆกว่าเพื่อนเลยผมว่าแต่เดิม ซึ่งกีฬาที่ว่าสร้างรายได้ ให้กับชาวบ้านรากหญ้าแล้วก็เจ้าของคู่คือกีฬาวัวชนกับรวมอนุรักษ์กันไว้แล้วก็มาลุ้นมาเชียร์ชนเพื่อมิตรภาพกับผม